สวัสดีครับ พบกับปู่วัตนะ JO ทู Official นะครับในยามแลงเลิกงานครับผม นะครับนะโอ้หน้าที่มือแดงๆหน่อยแสง นะครับอืมเลิกงานยามแลงครับผมนะ แสงสีเสียง นะครับ บรรยากเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับผมเลิกงานนะครับ อ่า เฮ็ดงานแล้วก็ มาแลงบรรยากาศครับนู่นนะลง ให้ทงนานะฮะ เบิ่งบรรยากาศป่าบัว เลาะไปนะครับน้ำเบิ่งน้ำน้ำ ปฏิฮอดทำใดแล้วครับ นะน้ำปฏิฮอดทำใดแล้วนะ ปีนี้น้ำสิท่วมบ่ครับผมอืม นะฮะเบิ่งนะ คอยเบิ่ง นะครับนะยามแลง เป็นจั่งใดครับอืม ปีนี้น้ำท่าหลายบ่ครับเดี๋ยวนี้นะสุเทียแถวนี้ ถ้าน้ำมาก็ น้ำก็ ไปท่วมถนนหนทางนะ นะ ถ้าน้ำหลาย ถ้าน้ำบ่หลายก็นั่นแล้ว นะครับ เบิ่งปีนี้น้ำสิหลายบ่นะครับ อืมแต่ก็เพิ่นก็ปล่อยมาหลายเด้อล่ะนะครับ มา นะ เบิ่งสภาพก็หลายอยู่นะถ้าท่วมบางทีก็ แถวนี้เที่ยวบ่ได้ครับนะครับ เส้นทางเที่ยวก็เที่ยวบ่ได้นะครับอันนี้เราก็เที่ยวบ่ได้ถ้ามันท่วมนะครับ เบิ่งล้อเบิ่งนะน้ำสิหลายบันไดปีนี้นะครับ อืมพอเลิกงานนะครับอยู่แรง นะครับ อ่าที่ใดก็อย่าลืมจะฝากนะครับ ต้อนพี่น้องนะครับ นะ กลุ่มปิด นะครับมาผู้ใดบ่สะดวกเดินทางนะครับของสาวน้อยลำเพชรบันแพงนะครับ วันที่ สิบสี่ นะครับนะก็บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะทักไปที่สาวน้อยนะเพชรบันแพงแฟนเพจนะครับนะนะครับ ก็หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ทักไปได้แล้วเฝ้าเข้ากลุ่มครับร้อย ว่าฮอดที่ยี่สิบสี่แล้วมันบ่ทันนะ มื้อนั้นฮอดมื้อแล้วคนสิหลายนะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะลงทัวร์นะครับแล้วเข้า เมืองอีกนะครับนะแต่อย่าลืมนะครับว่าแสงสีเสียงนะตะการตานะครับตั้งแต่ผมก็ฝากไว้ครับนี่แหละครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกำลังใจให้นะครับผมปู่วัต JO ทู Official นะครับผมครับผมสวัสดีครับ